โดนัลด์ทรัมป์ได้มีการสั่งระงับการนัดสัมภาษณ์วีซ่าใหม่ของนักศึกษาต่างชาติใช่ไหมคะที่ต้องการจะเดินทางเข้าไปศึกษาต่อในอเมริกาแล้วก็ โดนัลด์ทรัมป์ก็แบบมีการสกัดกั้นนะคะจนตอนนี้ล่าสุดเนี่ยตอนนี้เริ่มเปิดให้นักศึกษาได้ขอวีซ่าได้อีกครั้งแล้วแต่มีเงื่อนไขว่าถ้าคุณอยากจะเข้ามาศึกษาต่อในอเมริกาจริงๆคุณต้องยอมเปิด Facebook หรือว่าโซเชียลของคุณให้เป็นสาธารณะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของอเมริกาเข้าไปส่องได้ว่าคุณมีแนวความคิดกับเรื่องของการบ้านการเมืองหรือเรื่องของอเมริกาอย่างไรบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น หนึ่งในเงื่อนไขที่เขาจะให้วีซ่าหรือไม่ให้วีซ่าได้คือเรียกว่าตอนนี้โอ้โห มัน มันไม่ใช่พื้นที่ของใครที่จะแสดงความเห็นได้อย่างเสรีแล้วนะคะนี่ก็ก้าวก่ายไปยังคนต่างชาติด้วยนะคะว่าเราจะต้องมีสิทธิ์ในการจะเข้าไปดูโซเชียลมีเดียของคุณกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเปิดเผยว่าจะเริ่มให้นักศึกษาต่างชาติได้ขอวีซ่าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ผู้สมัครทุกคนจะต้องปลดล็อกบัญชีโซเชียลมีเดียเพื่อให้รัฐบาลสหรัฐเข้าไปตรวจสอบได้นะคะโดยเจ้าหน้าที่กงสุลจะคอยจับตาดูโพสต์และก็ข้อความที่อาจจะถูกมองว่าเป็นปฏิปักษ์ต่ออเมริการัฐบาลวัฒนธรรมสถาบันหรือว่าหลักการก่อตั้งของอเมริกาคือถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่กงสุลตีความว่าข้อความเหล่านั้นจะเป็นปฏิปักษ์กับอเมริกาหรือว่าเป็นไม่ไม่เป็นผลดีหรือว่าเอ่อ ไม่ไม่เห็นชอบไม่ชอบใจหรือโต้แย้งเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้วีซ่าได้นะคะ กระทรวงบอกว่าได้ยกเลิกการระงับการดำเนินการวีซ่านักเรียนที่ออกคำสั่งในเดือนพฤษภาคมแล้วค่ะแต่ระบุว่าผู้สมัครใหม่ที่ปฏิเสธที่จะตั้งค่าบัญชีโซเชียลเป็นสาธารณะและอนุญาตให้มีการตรวจสอบอาจจะถูกปฏิเสธวีซ่าคือถ้าคุณไม่ยอมเปิดเป็นสาธารณะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้วีซ่าเข้าอเมริกานะคะเพราะว่าการปฏิเสธที่จะเปิดโซเชียลมีเดียเป็นสาธารณะอาจเป็นการส่งสัญญาณว่าผู้ขอวีซ่ากำลังพยายามหลบเลี่ยงข้อกำหนดหรือซ่อนกิจกรรมออนไลน์ของตนเองคือถ้าบริสุทธิ์ใจก็ต้องเปิดให้เราตรวจสอบได้ถ้าคุณปกปิดแปลว่าคุณมีอะไรแน่ๆนะคะนี่แหละประมาณนี้นะคะก็ในเอกสารคำแนะนำภายในที่มีการส่งเจ้าหน้าที่กงสุลเนี่ยก็ระบุเลยว่าเจ้าหน้าที่ควรจะตรวจหาอะไรบ้างสิ่งบ่งชี้ใดๆของความเกลียดชังต่อพลเมืองวัฒนธรรมรัฐบาลสถาบันหรือหลักการก่อตั้งของอเมริกาให้เจ้าหน้าที่กงสุลเนี่ยลองดูว่ามันมีข้อความอะไรที่บ่งบอกถึงสิ่งเหล่านี้หรือไม่